านมาก โรงทานที่งานกฐินวัดบ้านหัวตะพานเนาะ ตรงกับวันที่สิบสี่ อาจจะท้ายๆนิดหนึ่งเพราะว่าชาวบ้านจัดงาน ที่หลังเพราะว่ามัวแต่เกี่ยวข้าวเพื่อนเกี่ยวข้าวกขสิบห้าเนาะ กว่าจะเสร็จ ก็เลยจัดกฐิน อาจจะหลังหมู่บ้านอื่นนิดหนึ่ง อันนี้เป็นโรงทานก๋วยจั๊บเนาะ ฝั่งนั้นเป็นอะไรเนาะหนูฝั่งนู้น โรงทานเยอะมากเพื่อนแต่ยังไม่แจกเนาะนี่รอก่อนรอขบวนแห่ กฐินยังมาไม่ถึงเนาะ คันนั้นทำไมถอยหน้าถอยหลัง <laughs> คนหมดแล้ว อันนี้เป็นโรงทานเหมือนกันเป็นน้ำเพื่อน อันนี้น่าจะเป็นน้ำเนาะ น้ำ แจกอะไรเนาะฝั่งนี้ อันนี้น้ำอ๋อเป็นน้ำเพื่อน แจกแล้วยังครับ <laughs>
ยังยังรอพระสิบเอ็ดโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ยังบ่ เจ็ดโมงครึ่งบ่ อ๋อ
สิบเอ็ดโมงครึ่งเลิกงามยามดี
ครับ <laughs> แจกตอน ยังมาไม่หมดเนาะ อันนี้เป็นขนมครกเพื่อน อันนี้อันนี้ฟรีบ่ ฟรีโรงทาน อ๋อคิดว่าขาย แจกโรงทานนั่นแหละคิดว่าขาย คิดว่าขายก็เลยไม่กล้า
ฟรีขนมครับแต่ไม่กี่คน
แจกไม่ใช่ฟรี
หนึ่งสองสามสี่ เออ
อันนี้แจกแล้วยังนี่
มันช่วงนี้ก็
จะหมดเลยค่ะ
เวลา
แจกแล้วบ่
นึงนะคะ
การนอกโมงเที่ยง มันก็มาคณะกรรมการ บานจะจดรายรายนามคณะ
อ๋อแจกแล้ว
อารมณ์ทาน ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับก็จะได้อ่าน
เป็นโรงทานขนมครกเพื่อนแจกแล้วนี่
เจ้าภาพโรงทานนะครับซึ่ง
แจกไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนี่
ที่ท่านได้เสียสละ
นี่ฝั่งนี้ อ๋อแจกแล้ว เดี๋ยวดูใกล้ๆดีกว่า
ก็บาน รวบรวม เสียสละทุนทรัพย์
เราอยู่ตรงโรงทานขนมครกก่อน
กบาลโมจัดทำโรงทาน ก็ซึ่งอานิสงส์ของผู้ที่ทำโรงทานถือว่า
บรรยากาศโรงทานงานกฐิน เพื่อน
ได้ร่วมบุญสร้างกุศลกับพระสงฆ์
สวัสดีครับสวัสดีพี่นิโคเอโอ้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
องค์เจ้า เมื่อถ้าเปรียบปีสมัยพุทธกาล
อ๋อไม่เป็นไรครับ <laughs> มีผู้ปกครองอยู่
ในสมัยพุทธกาลนั้น
<laughs>
คนยากจน มีเยอะและกระสอบยาเมียนเจริญ ดังนั้นการตั้งโรงทานในสมัยพุทธกาลนั้น เจตนาเพื่อที่จะเลี้ยงคนยากจนเท่านั้น คนรวยไม่มีโอกาส
โอ้แจกแต่คนยากจนบ่ <laughs>
นะครับที่จะได้รับประทาน การเลี้ยงโรงทาน เพียงวันละเดียว เป็นการสร้าง บารมีให้ตัวเองซึ่งเกิดมาในชาติใดๆก็จะ ไม่อดไม่อยาก บัดก็คือสมัยพุทธกาลที่เดิมก็ มนุษยาในกรเจริญบัดก็จะใช้โรงทานเลี้ยงคนยากจนอย่างเดียวก็คือวันละเดียว เมเมียนบัดก็มาโฮปาดในสมัยเดิม แต่ในสมัยปัจจุบันการตั้งโรงทานในวัด
เราอยู่ตรงโรงทานขนมครกตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวรอขบวนแห่กฐินมาก่อนยังมาไม่ถึง
นะครับก็เนื่อง ในโอกาสต่างๆนั้น
อันนี้แจกตั้งแต่แต่เช้าเลยมาถึงแจกเลย
จุดประสงค์ก็คือหนึ่งต้องการ
<laughs>
การแบ่งเบาภาระ
เด็กๆมารอเต็มเลยตรงนี้
เรื่องอาหารทางวัด นะครับเพราะหากไม่มีโรงทาน
โอ้
ทางวัดก็ต้องสิ้นเปลืองเงินทองจัดหาอาหารมาเลี้ยงคนที่มาวัด นะครับยิ่งโดยเฉพาะในช่วงที่มีงานใหญ่ๆนะครับงานพระป่างานกฐิน
จริงหรือเปล่าเนาะ
คนมางาน
<laughs>
ก็จำนวนมาก ถ้าโรงทานภาระหนัก นะครับภาระ หนักก็ต้องตกอยู่กับทางวัดซึ่งการตั้งโรงทานในวัดนั้น เป็นการเปิดโอกาส เปิดกว้าง ให้ทุก ชั้นทุกวรรณะไม่ว่าจะ